Train the Trainer อะค่ะคืออะไรคะ
Train the Trainer นะครับก็มาเรียนนะครับ แล้วก็มีความสุขสนุกนะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่องอสังหา เพื่อจะได้ส่งความรู้ต่อให้กับน้องๆ ในการที่ปั้นให้น้องๆตีทรัพย์ไข่แตกทรัพย์แรกให้ได้ครับ
เป็นเหมือนโค้ชอะครับที่ช่วยให้คำปรึกษาคนที่เข้ามาใหม่ หรือว่าเจอปัญหาในการลงทุน ดึงศักยภาพ mentor ของแต่ละคน ว่ามีศักยภาพในการที่จะเป็น mentor ให้กับคนใหม่ที่เข้ามายังไงได้บ้าง
เอารุ่นพี่หลายๆคนนะคะที่ ได้เรียนรู้จากทฤษฎีและได้ลงมือทำมาแล้วนะคะมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็เหมือนเข้ามา train ในด้านที่มันมีมิติมากขึ้นเพื่อให้แบบว่ามีมุมมองในต่ออสังหาที่มันกว้างขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำไปส่งต่อความรู้ให้คนอื่นได้ค่ะ
เพิ่มเติมในส่วนที่เป็นความรู้บางส่วนที่นักลงทุนบางส่วนยังขาดไปเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเอาไปส่งต่อให้น้องๆที่ยังไม่เจอปัญหา ถ้าเราไม่ลงทุนแบบไม่มีความรู้แบบนี้มันเสี่ยงมากๆค่ะ
สำหรับโค้ชป๊อปอะค่ะ เราสามารถดึงศักยภาพของเรา ความเป็นตัวของตัวเรา ไม่ว่าจะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราถ่ายทอดด้วยความเป็นตัวของเราเองออกมา มันจะออกมาด้วยหัวใจ
มีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆที่เราจะไปเป็น mentor ไหมคะ
พี่จะอยากฝากว่า ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งเป็นความรู้ที่จะสามารถทำให้พาเราไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนนะคะการลงทุนบนความเสี่ยงของความไม่รู้อ่ะค่าของความไม่รู้มันแพงมากๆนะคะซึ่งมันมีโอกาสที่จะทำให้เราล้มลงก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราอ่ะอยากที่จะลงทุนอสังหาหรือว่าลงทุนในด้านนี้ก็คืออยากฝากเลยว่าน้องๆควรจะมีความรู้แล้วก็เลือก คุณครูหรือว่า คลาสที่จะช่วยให้เราลดความเสี่ยงแล้วก็สามารถเติบโตมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะก่อนที่จะเริ่มลงทุนอะไรอะค่ะ ให้ลงทุนกับความรู้ของตัวเองก่อน ไม่ต้องแบบเสียดายตรงนี้ เพราะว่าเรามาประสบปัญหากับตัวเองเลย ก็คือเมื่อก่อนธุรกิจที่ผ่านมาเราจะลงทุนด้วยความที่เราไม่รู้จริงในเรื่องธุรกิจนั้นทำเพราะว่าคนอื่นบอกว่าทำแบบนี้มันจะดีนะ มันจะสำเร็จนะ มันจะได้นะ แต่เหมือนเราต้องพึ่งพาจมูกคนอื่นอะค่ะ แต่ถ้าเรารู้อะไรในสิ่งที่เราทำแล้วเรารักเราชอบแล้วเราเดินตาม framework ในที่ครูสอน อยากให้น้องๆทุกคนอะค่ะ เปิดใจกับความรู้ตรงนี้ แล้วก็พวกเราก็จะพร้อมที่จะถ่ายทอดให้อะค่ะ ก็เดินไปด้วยกันค่ะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
ผมเนี่ย ไม่ได้มีผลลัพธ์มากกว่า mentor พี่ๆคนอื่นๆ แต่ว่าผมคิดว่าผมก็สามารถให้คำปรึกษาแล้วก็พา ลงมือทำแล้วก็ตีไข่แตกทรัพย์แรกได้แน่นอน
ก็สำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการพี่เป็น mentor นะครับก็ประสบการณ์3ปีครึ่งเชื่อว่าพี่จะสามารถนำพาน้องๆนะครับไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในแบบฉบับตัวตนของน้องได้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่ เพราะว่าพี่ทำทั้งบ้านมือหนึ่งมือสองด้วย ก็ค่อนข้างจะเห็นมุมมองต่างๆ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเอาพี่ไปเป็น mentor นะครับ
ก็ลองเปิดใจดูค่ะกับ mentor ค่ะเพราะว่าการที่เราลงทุนอสังหาเนาะในช่วงแรกเนี่ยยิ่งถ้าเราแบบไม่ได้เริ่มต้นมาจากการทำอสังหาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ อาจจะมีความโดดเดี่ยวบ้างหรืออยากมีเพื่อนคุยบ้างก็ให้เพื่อนคนนั้นที่คุณต้องการเป็นเราก็ได้ค่ะ